สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับอะไร อยู่กับรายการ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ McCookieGamerTV นะครับ วันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ ผมนะฮะ ซึ่ง จะมาประกาศกับโปรโมทเลยนะครับว่า Colo นะครับจะเปิด ตอน ได้เงินนะครับ ก็จะเปิดตอนพอได้เงินปุ๊บ เดี๋ยวก็จะบอกใน เพจ McCookieGamerTV นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ ผมนะนนท์นะฮะใช่ไหมแอนนนท์นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเป็น นี่นะ Welcome to เอ็ม ซี Cookie Run ไทยนะฮะ อ่า พอออกไปก็จะมีนี่ครับ ก็ มี เอ็ม ซี Cookie Run Thailand เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกสอง นะฮะ อ่า ล็อกอินกัน ล็อกอินนะครับ ขออนุญาตตัดคลิปนะครับเพื่ออ่า เข้ามากันต่อเพื่อล็อกอินเสร็จ อ่า มาดูด้านนี้นะครับ กรุณาสมัคร ตามด้วย register รหัสใช่ไหมครับ แล้วฝั่งนี้ก็บอกสมัครเสร็จออกด้วยนะครับ เพื่อการออกของหายนะครับ เดี๋ยวผมไม่ออก อ่า แล้วก็เดินมาปุ๊บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อคนที่เข้ามานะครับ ทุกทุกคนก็จะเห็นนะฮะ เห็นหมดเลยนะครับ อันนี้สองปุ๊บ อ่า ก็จะเป็น ติดต่อแอดมินใหญ่นะฮะ หรือไม่ก็ เซิร์ฟ เว็บนะฮะ เว็บเซิร์ฟเวอร์นะฮะเฟซใน Facebook นะฮะ เพจนะฮะ พูดง่ายๆ ที่สามคือ ถ้าอยากให้เซิร์ฟเปิดนานๆ แล้วก็เชิญเติมหน่อยนะครับ เว็บเติมเงินอยู่นี่นะฮะ อ่า อันนี้ อ่า นี่เป็นติด พี วี พี นะฮะ พี วี พี นะฮะ น้ำหนึ่งค้าง แต่จะค้างทำไม อ่า น่าจะปิดเป็น พี วี พี เออ ประมาณนี้สามนะฮะ ก็ อ่ะ นี่ อ่า ให้กดทับรูทนะครับ เพื่อดูกฎนะฮะ พอนี้ยังเป็นคุยกันนะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะ มาเว็บเติมเงินกันเบย นี่นะคือเว็บเติมเงินนะฮะ อืม เราลงไปข้างล่างปึ๊บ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  ก็จะมี เว็บบอร์ดนะฮะ ข้างล่างก็คือเว็บบอร์ด อ่า ก็จะเป็นเว็บบอร์ด coming อยู่นะฮะ ก็คือ อ่า เรามาดูด้านนี้นะ ไอตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เข้าได้สำหรับแอดใหญ่นะครับ ก็คือ คืออะไรครับ ยังไงอะ แบบพวก ดิส โอ พี ปิดเซิร์ฟ อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็จะเป็นพวกประชุม staff แอดมินนะ หรือว่าเวที ออกหวยของคุณสล็อตนะฮะ ด้านนี้ครับก็จะเป็นแจกของฟรี นี่นะครับ อืม แจกของฟรี ด้านนี้ก็ ดาบนะ พวกแจกของฟรี บางคนถามว่า เออ แล้วเสื้อเกราะมึงอยู่ไหนครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ มันชอบหานะ โอเคครับ อ่า ก็ จะอยู่ด้านนี้นะครับ พวกเสื้อเกราะ นั่นนี่ ตุกอ่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นที่แจกของฟรีก็ เสื้อเกราะจะอยู่ด้านนี้นะครับ ซึ่งเสื้อใส่ชุดเกราะอัตโนมัตินะฮะ ก็ ยังไงอ่ะ มันจะใส่ให้เองนะครับ ไม่เชื่อผมยืนอย่างนี้ใช่ไหม เดินเข้าไป ว้าว เฟี้ยวเฟี้ยว นี่ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นปั๊บ พี พี อี พี แบบใหม่นะ ซึ่งไม่มีใครคิดแล้วนะ ผมก็เลยมาคิดเองเนี่ยนะครับ ก็อย่างเงี้ยครับ มันจะมีทั้งหมดห้าด้านฮะ ข้าง ข้างซ้ายสองครับ ข้างขวาสองบนอีกหนึ่งนะฮะ ตอนแรกผมจะทำด้านล่างอีกด้วยนะครับ แต่ แต่เพราะว่าผมไม่ทำเพราะว่ายังไง ทำไมผมถึงไม่ทำด้านหน้าหรือเปล่าครับ นี่ครับ นี่คือปัญหาครับ อ่ะ มา ต่อ เดี๋ยวซ่อม เดอเดอเดอ ก็คือ ด้านหน้าผมทำไมนี่อยู่เนี่ย เห็นไหม ด้านล่างข้างบน อ่า มาดูร้านคุกนะฮะ คุกนะฮะ เดอะฟู้ดนั่นเองนะครับ ก็เดินมาด้านนี้ อุ้ย อุ้ย พี่น้อง นะครับ ก็จะเป็น N เอ็น พี ซี ถ้าเห็น เอ็น พี ซี อย่างนี้นะ ที่มันตีได้นะ ก็ตีไปนะฮะ นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะ เอ็น พี ซี นี่มันบั๊กนะฮะ แต่นี้ไม่สามารถตีได้ นี่ครับ อ่า สามารถมาแลกของอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อ่า มาดูกันเอง บางคนถามว่า ตอนท้ายคืออะไร มองไม่ทันใช่ไหม นี่ครับ แอปเปิลทองครับ สิบหกอันนะครับ ก็มาแลกกันได้นะ ซึ่งเซิร์ฟเรานะฮะ เราจะโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ ซึ่งบอกอะไรวะ โปรโมชั่นพิเศษ ด้านนี้ครับ ก็คือ ลุง เอ็น พี ซี ครับ ไว้กิจนะฮะ แรกนะครับ ซึ่งมัน อ่า อันนี้มี นี่ครับ เห็นไหม ได้เพชรห้าอัน สามสองอัน นี่ครับ ได้หกสิบสี่นะฮะ ซึ่งมันได้พอเรามาด้านนี้ครับ เพื่อมีขายฟรี ถ้าใครไม่อยากแลกกับลุงนะฮะ ก็มาด้านนี้กันได้นะครับ ซึ่งด้านนี้ผมทำอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไฟของคุณแม็ก เอ็ม เอ็กซ์ โชโชโชเลยโชเลย อ่า มาครับ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิดแสงนิดนึงนะครับ ปิดแสง off มาด้านนี้ อ่า ท่าน ลืมบอกครับ ทางเข้าอีเวนต์นะครับ ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ข้างล่างนะ นี่ครับ อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเองนะครับ แล้วเข้ามาดูในอีเวนต์มันมีอะไรบ้าง อีเวนต์นะครับ ผมปกติผมไว้ด้านวาร์ปเนี่ย แต่ผมก็เลยเห็นเซิร์ฟหนึ่งเขาทำไว้นะฮะ ผมก็เลยลองทำดู เออ ก็ใช้ได้นะ อ่า มาตรงมานะครับ ด้านนี้ผมขอไม่รีวิวนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็น ประกาศเซิร์ฟนะ ก็มาดูกันเองเอาแล้วมันบัก นี่ก็คือพวก protect นะฮะ นี่นะครับผม ก็มาดูได้นะครับ ซึ่งซึ่งข้างบนนะครับ เรามีดาบเทพขายนะครับ ย้ำนะ ดาบเทพขายนะ เอออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่มีจำหน่ายนะครับ แล้วก็ อ่า จะเป็นดาบแห่งสว่างของคุกกี้รันนะครับ กับดาบแห่งซาตานของคุกกี้รันนั่นเองครับ แล้วก็ปืนนะครับ จะใช้แคแคสซื้อไว้ซื้อนะ ซีโฟ อาร์ เก้าสี่สิบสิบเจ็ดนะฮะ อ่า เราจะให้ซื้อยศ วี พี ใช่ไหม อ่า ถ้าใครอยากซื้อมาซื้อด้านนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำป้ายซื้อไว้ให้ โอเคนะ นะครับ ก็มันจะซื้อไง อ่า นะ ก็วันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บางคนอาจจะถามว่านั่นอันนี้คืออะไรนะครับ ซึ่งผมตอบไม่ได้ครับ ว่ามันคือปราสาทนะฮะ แต่ว่า ก็แต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะ นี่ครับ ใครเข้ามาก็เอื้อเอื้อเอื้อนะ อ่า มาดูทาง warp zone กันบ้างนะครับ อ่า ทาง warp zone มีอะไรบ้าง warp สร้างบ้าน warp หิมะ warp ทะเลทราย ฮีฮะ เอ้ย ไม่เป็นไรครับ ฮีฮะ ฮีฮะนะครับ ไม่ใช่ไอ้นั่นนะครับ ทะเลทรายป่าดงดิบนะครับ เหมือง พี วี พี ปั๊มเงิน ประกาศเซิร์ฟ home zone shop นะครับ ไป home zone ครับโชว์เลยอ่า นี่ก็เป็นหน้าตาของ home zone นะฮะ ซึ่งผมทำได้สวยมากนะฮะ ชมตัวเองบวะ <laughs> อ่า ราคามาซื้อไม่แพงนะครับ หมื่นสองนะฮะ อ่า เซิร์ฟผมนะครับ ถ้าใครมาเล่นปุ๊บ อ่า จะยังไงอ่ะ บางคนบอก ถ้าใครแบบ เวลาคุณ ที พี ไปหาเพื่อนนะโพส ที พี เอ ที พี เอ boy เงี้ย อ่า ที พี เอ เพื่อนแล้วเพื่อนคนรับเงี้ย ปุ๊บ ใช่ป่ะ คุณก็ต้องรอสองวินะฮะ ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อเดี๋ยว เดี๋ยวนี่ครับ ให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมได้ ดี โอ พี ตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เป็น member อ่ะ พอดีผมจะทุบนี้ได้ใช่ไหมดูครับ ผมไม่สามารถทุบได้แล้ว ก็ เวลา ที พี อ่ะ ที พี ไป ที พี boy แล้วก็ ที พี เอ ซี ซี อี พี ที อ่ะ คุณต้องรอสองวินาทีนะฮะ อ่า สมมติคุณคิดบ้านเหมือนกัน ผมไปโฮมฟอร์ฟอนะ อ่า ผมรอหนึ่งวิก่อน อ่า สมมติ สมมตินะครับ คลิปป้ายนะครับ สมมติคุณแบบอยู่อย่างนี้หนึ่งวิ หนึ่งวิครับ แล้วคุณดิ้นอย่างเงี้ย นะ คุณดิ้นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย มันก็ไม่ ที พี ให้นะฮะ แต่ถ้าคุณรอคลิกปุ๊บ อ่า รอสองวิ อ่า มาได้แหละ อ่า จะ member นะ สามารถ เซิร์ฟผมสามารถ back ได้นะครับ ก็สามารถ back ได้ ถ้ากับ spawn ก็รอสองวินะฮะ อ่า home spawn สอง อ่า นะครับ ก็สามารถต้องรอเหรอครับ ว่าเดี๋ยว ไม่รอก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมทุบได้เพราะว่าไม่ protect นะ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวกลับ spawn รู้เปล่าทำไมผม ผมเป็นแอป ทำเมื่อกี้นะครับ ทำไมผมถึง warp เลย เพราะว่าผมเป็นแอดมินหรือ โอ พี นั่นเองนะ โอ พี ก่อน อ่า เป็นแอดมินแล้วนะครับ สามารถทุบ spawn ได้นั่นเองนะครับ นี่ นี่นะครับ อ่า ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากเล่นนะฮะ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ซึ่ง Colo ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าได้แล้วจะประกาศใน ที่ผมบอกนั่นเอง สำหรับวันนี้